สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ยิปซีโอเซริการนะก็เข้ามากันได้นะขอรับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ซีโอสิริกร
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้ชิงมาเป็นประธานกันไปแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็ว
ปวดฉี่
ก็ลุกไปเสไป
ได้ไง ทิ้งให้เขาทำคนเดียวได้ไหม
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์
และตามด้วย
คำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไป แล้วค่อยพิมพ์
เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไป แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
อืม เร็วแซ่
ใครนะคะที่อยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม เข้ามาเห็นคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแล้วแสดงว่ารายการเป็นเทปย้อนหลังนะคะ จะไม่สามารถถามได้อีกแล้วนะคะ
อืม
ถ้าเห็นคำว่าสดสีแดงให้รีบถามก่อนที่จะหมดเวลานะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ปวดฉี่แล้วมันมีคนขาลุกเลย
ไปก่อนดีไป
ไม่เห็นมีใครถามเลย
เร็ว แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เร็วเซ่อืม
เสียงอะไรอ่ะ
เขากำลังโขลกเขากำลังโขลกน้ำพริกอยู่
แป๊ก แป๊กแป๊ก
ในชั้นสูง
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น
แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชีเรน
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว นะ
ทำไมชอบทำหน้าอย่างนั้นนะคะ
อะไร ได้ไง ฮะ นี่ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้วรู้ไหม
หน้าหล่อ
รู้ไหม
หน้าหล่อ
อืม
หล่อไหมหล่อไหม
เบอร์ มา
ก๋วยเตี๋ยวเรือรอเราอยู่
เดี๋ยวเสร็จนี่ค่อยไปกินก่อนก็ได้แล้วค่อยมาทำต่อ ดีไหม
ไม่ดีอ่ะไปขี้เกียจทาลิปสติกแล้ว
มาครับนะเข้ามากันได้นะเอาละเดี๋ยวโฆษณาก่อนแล้วกัน ใครที่บอกว่าดวงตกดวงซวยนะครับนะ
ค่ะ
บูชาได้นะครับนะท้าวเวสสุวรรณนะ ปาง
อาจารย์โอ้ก็บูชานะ
ปางหน้ายักษ์กับหน้ามนุษย์นะครับอยู่ในหนึ่งเดียวนะและเหรียญจำปีครับนะเสริมดวงเสริมราศี
อืม แบบนี้นะ
นะ
จริงๆราคาแพงมากเลยนะคะ แต่เรามาขายแค่ แล้วเขาเรียกว่าอะไรให้เช่าแค่
ที่อื่นเหรียญละพันกว่าพันห้านะครับนี่จำปีนะครับนะเหรียญละเพียงร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับนะเออจริงๆและพญาครุฑเนี่ยตอนหลังวัตถุมงคลไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแพงนะเมื่อกี้เข้าไปดูล่าสุดเหรียญหนึ่งสองพันห้าผมก็ยังตกใจเหรียญจำปี
ค่ะ ดูพญาครุฑสีทองสิ
พญาครุฑนี่ออก จาก
ราคา
พญาครุฑเนี่ยธรรมดาเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่นาทีนี้เราไม่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะ เข้ามากันได้ นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานสูงสุด Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ และครอบเศียรครูด้วยนะคะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะครับนะก็
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
เจ รา
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นี่ครับไพ่นี่คือไพ่ยิปซีนะครับเป็นความรู้นะครับนะถ้า ใครไม่เคยอ่านจะไม่มีพื้นฐานความรู้อายุเรามากขึ้นทุกวันครับนะเพราะฉะนั้นเราควรหาช่องทางที่จะมีอาชีพตอนอายุมากไว้นะนะครับนะการดูดวงนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพประเภทหนึ่งนะ
อาจารย์โอ้อ่านเล่มนี้ครั้งแรกนะคะ เมื่อ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ
นะ
เป็นพื้นฐานของการดูดวงไพ่ยิปซีเลยล่ะ แล้วหนังสือเล่มนี้อ่านง่ายนะคะ จะแยกเป็นข้อๆ อย่างเช่นไพ่ใบหนึ่งน่ะ สมมติเปิดขึ้นมาใบหนึ่งเนี่ย เขาจะเขียนไว้เลยเป็นหัวข้อว่าอันนี้หมายความว่าอย่างนี้ประโยคนึง แล้วก็อีกข้อหนึ่งอีกประโยคสองประโยคอะไรเงี้ย อีกสาม ข้อที่สามข้อที่สี่อะไรก็เป็นจุดๆลงมานะคะว่า เอ่อแต่ละหัวข้อจะหมายความว่ายังไงได้บ้าง ทำทำนายว่ายังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ซื้อเนี่ยซื้อซื้อสองนะเหมือนเหมือนซื้อสองซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งแถมสองใช่ไหม เขาเรียกซื้อหนึ่งแถมสองเลยนะ เพราะว่า
ความรู้ไหมอืม
มีทั้งกล่องไพ่ยิปซีเจ็ดสิบแปดใบเต็มสำรับนะคะ แล้วก็ยังมีไพ่ยิปซี เอ่อเขาเรียกอะไรหนังสือคู่มือนะคะ อันนี้ศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ
อืม
แต่ก่อนจะนำไป เขาเรียกอะไรรับจ้างดูดวงอ่ะ จะเป็นหมอดูอ่ะยังไงต้องมีครูก่อนนะ
ต้องมีพิธีครอบนะ
ต้องมีครูก่อนนะคะ ก่อนที่จะไม่ใช่ศึกษาเองแล้วจะไปแบบว่าเปิดดูดวงเอาค่าครูใครคนอื่นเขาเนี่ย
และนี่ครับนะ
เขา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 เรียกว่าโบราณเขา ถือ
อืม
ว่าจะวิปลาสนะคะ
นี่ครับสำหรับนักเสี่ยงดวงนะครับพญานาค
ส่วนใหญ่จะได้โชคลาภกันนะคะ บูชาพญานาค
พญานาคชั้นสูงนะครับนะสีทองนะครับนะก็เนี่ยครับนะใครที่แบบว่าบอกบอกตรงนะครับนะว่าใครก็ตามนะได้บูชาเนี่ยจะทำให้เสริมดวงเสริมราศีเกี่ยวกับการค้าขายความเจริญรุ่งเรืองการเงินการทองนะครับเอาละนะเวลานี้ก็ใกล้หมดเวลาลงแล้วนะ
อ่ะ
อะไรจานโอ
มีแบบบัว
นี่ครับแบบบ่วงนะครับนะก็ติดต่อเช่าบูชากันได้นะครับแบบบ่วงนะครับนะ นะก็มีอยู่นะครับแบบบ่วงอันนี้บ่วงนาคราชนะครับนะซึ่งถือว่า
บ่วงนาคบาศ
หนูนาคบาศนี่ก็หมายถึงว่าเป็นอาวุธประเภทหนึ่งของพญานาคนะครับนะเอาละหมดเวลาลงแล้ว
สีเขียวก็มีนะคะ ถ้าไม่ชอบสีทองสีเขียวก็มีนะ
เอาละครับนะก็หมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ
เออมีคนดูแต่ก็ไม่ยอมถามนะคนเรา
นะ หมดเวลาแล้วนะครับไปแล้วครับอืม
อ่า